มีบุญ
ถ่ายวิดีโอ
ถ่ายวิดีโอ ถ่ายวิดีโอจ้า ไม่มีรูป อ่าสุภาพบุรุษคนเดียวเอง สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้สายก็ได้ไปอบรมโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมสำหรับผู้บริหารแล้วก็สมาชิกสภาเทศบาลและพนักงานจ้างของเทศบาลตำบลกระหาดนะคะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ก็ไปรถสองแถวกันนะคะก็มีความพร้อมสำหรับการที่จะไปอบรม ด้วยกายด้วยใจพร้อมนะคะเพื่อนๆและทรายก็จะขอเล่าประวัติความเป็นมาของพุทธอุทยานวัดเขาศาลาอตุลฐานะจาโรตำบลจรัสอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ซึ่งตั้งอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีป่าและภูเขาล้อมรอบมีเนื้อที่ทั้งหมดที่ปกคลุมก็ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดร้อยหกสิบห้า ไร่ซึ่งอุดมไปด้วยพันไม้นานาชนิดและก็สมุนไพรที่หายากรวมถึงสัตว์ป่านานาชนิดด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็เป็นแหล่งกำเนิดของต้นน้ำลำธารนะคะที่มีทิวทัศน์ที่สวยงามมากสภาพแวดล้อมก็เงียบสงบร่มเย็นมากนะคะเหมาะสำหรับการศึกษาปฏิบัติธรรมและก็ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะคะและที่สำคัญ พื้นป่าส่วนใหญ่ก็จะติด ชายแดนไทยกัมพูชานะคะ และผืนป่าแห่งนี้ก็เป็นแหล่งที่จัดได้ว่าอุดมสมบูรณ์มากที่สุดในอีสานใต้ของประเทศไทยนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก กรมป่าไม้และกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในสมัยนั้น ปัจจุบันเป็นกรมป่าไม้ในสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมได้ประกาศบริเวณพื้นที่ป่านี้เป็นเขตพุทธอุทยานให้ดำเนินโครงการส่งเสริมพุทธศาสนาเพื่ออนุรักษ์ป่าไม้และก็พัฒนาสิ่งแวดล้อมตามความคิดริเริ่มของพลเอกเชษฐาฐานะจาโรนะคะ สำหรับตอนนี้ก็มาถึงวัดแล้วนะคะก็จะมีจุดคัดกรองด้วยก็ลงทะเบียนนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็จะมี จุดชมวิวชั้นแรกนะคะตอนนี้เราก็สามารถมองวิวไปในชั้นล่างได้ทั้งหมดก็จะมีสามชั้นนะคะสำหรับการชมวิว ทรายก็จะขึ้นไปในชั้นที่ สามนะคะเพราะว่าจะอยู่สูงสุดและตรงนั้นก็จะมองเห็นเทือกเขาระหว่างประเทศไทยกับประเทศกัมพูชาด้วย และพื้นป่าแห่งนี้มีสิ่งที่สำคัญก็คือต้นไม้พยูงนะคะซึ่งมีมูลค่ามหาศาลมากและเป็นต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยก็เคยมีข่าวหลายๆครั้งในการลอบตัดไม้พยูงที่นี่นะคะเพราะว่ามีเป็นจำนวนมาก สายก็รู้สึกภูมิใจนะคะเพราะว่าเป็นป่าที่สมบูรณ์มากในภาคอีสานใต้ของเราก็อยากให้เพื่อนๆได้มาชมด้วยนะคะเดี๋ยวทรายก็จะขึ้นไปเก็บบรรยากาศข้างบน ลงในคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะธรรมชาติสวยงามมากถ้าเราได้นั่งสมาธิก็จะมีความสุขมากเพราะว่า จิตใจเราก็จะได้สงบด้วยอยู่กับธรรมชาติเป็นสิ่งที่ดีอากาศก็ดีด้วยบรรยากาศก็สุดยอดมากเลยนะคะเพื่อนๆวันนี้ก็จะเดินกันขึ้นเขาประมาณสองกิโลนะคะด้วยตีนเปล่า แล้วก็ไปชมบรรยากาศด้วยสายก็อยากให้เพื่อนๆได้ดูให้จบนะคะอย่างน้อยก็จะได้รู้ว่าจังหวัดสุรินทร์นั้น มีแหล่งตรงไหนที่น่ามาเที่ยวนะคะ หลังจากที่มาถึงวัดต่อไปก็จะเป็นการรับประทานอาหารหลังจากนั้นก็จะเข้าพิธีบวชอาชีพราหมณ์นะคะสายก็ขออนุโมทนาบุญสำหรับเพื่อนๆด้วยนะคะขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะสาธุค่ะ
อาจารย์
ขอพระอาจารย์
โปรดรับข้าพเจ้าทั้งหลาย
โปรดรับข้าพเจ้าทั้งหลาย
เป็นศิษยานุศิษย์
เป็นศิษยานุศิษย์
เพื่อศึกษาหลักธรรม
เพื่อศึกษาหลักธรรม
และปฏิบัติธรรมสืบไป
และปฏิบัติธรรมสืบไป
ที่สำคัญสาระสำคัญที่สุดเนี่ยก็คือการที่เรามีชีวิตแท้ที่จริงแล้วเนี่ยคนเราเกิดมาเนี่ยญาติโยม เราเกิดมาเพื่อสร้างบารมี เพื่อสร้างบุญสร้างกุศล เพื่อมา ฝึกจิตฝึกใจของเราให้สูงขึ้น ถ้าเราไม่ยอมฝึกจิตใจของเราเนี่ยจิตใจเรามันต่ำลงนะความ กิเลสมันครอบงำ
ช่วงเวลาสักสี่โมงเนี่ย ทาง เขาจะเอาเอ่อของที่เราจะใส่บาตรนะพรุ่งนี้ บางคนบอกว่าแล้วบุญหนูจะได้ไหม บุญมันได้ไม่เท่ากันหรอกจริงไหมโยม
จริง
ตอนนี้เราบังคับให้เอาทุกคนได้บุญไหมเราไม่บังคับอ่ะพระนี่มีหน้าที่แค่ชี้แนะชี้นำ หรือถ้าภาษาอังกฤษก็เป็น guidance ก็คือเป็นแนะแนว เป็นนักแนะแนวเฉยๆบอกว่าโยมอยากจะไปอย่างนี้ก็ตรงเนี้ยเงี้ย แต่บังคับไม่ได้นะจะใช่ไหมโยมจะให้อาจารย์มาบังคับโยมว่าโยม นั่งสมาธิสิบชั่วโมงเดี๋ยวนี้โยมบอก ชั่วโมงจะไม่รอดเลยให้หนูนั่งสิบชั่วโมง อยากไปสวรรค์ไหม ตอนแรกบอกอยากพอนั่งไปสักสองชั่วโมง เก้าชั่วโมงแล้วหนูขอชั่วโมงเดียวได้ไหมครับสวรรค์ไม่เอาแล้วเอาแถวๆเนี่ยแถวสุรินทร์ก็ได้ต้องไปสวรรค์หรอก เอาสุรินทร์พอพอนั่ง สักพัก
เนตังบุรพารสมิง ทานังทุกขโรคปยังอวิวันใจเยสัพพทุสัพพโสสัพพโรสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียด สัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆก็ให้กลายเป็นดีเคราะห์ปีก็ให้เคลื่อนเคราะห์เดือนก็ให้คลาย ก็ให้หายเหมือนน้ำดับไฟวิวันใจเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเม ราคันตุสุราคันโตอคเนยรสมิงพระพุทธคุณังอคเนยรสมิง ตังอคเนยรสมิงพระสังฆานังทุกขโรคปยังอวิวันใจเยสัพพทุสัพพโสสัพพโรสัพพ สัพพเคราะห์เสนียดจันไรสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆก็ให้กลาย เคราะห์ปีก็ให้เคลื่อนเคราะห์เดือนก็ให้คลายเคราะห์วันก็ให้หายเมื่อน้ำดับไฟวิวัน สัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเม รัก สุราคันโตทักษิณรสมิงพระพุทธคุณังทักษิณรสมิงพระธัมเมตังทักษิณรส กานังทุกขโรกปยังอวิวันใจเยสัพพทุสัพพโสสัพพโรสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียด สัพพเคราะห์ตัวนอก
นั่งเหมาะแก่การบำเพ็ญศีล เราจะมานั่งเอาบรรยากาศในสมัยพุทธกาล นั่งบนขอนไม้ท่ามกลางธรรมชาติ ตั้งใจนั่ง จะนั่งท่าอย่างนี้ก็ได้ นั่งอย่างนี้ก็ได้ ท่านั่ง พระอาจารย์ไม่เคยเน้นเรื่องการท่านั่งหรือกิริยาใจองค์สีขาวๆแล้วก็อะไรตรงนั้นนะโยมไปดูได้นะ เพราะอะไรนี้ก็เป็นอิสระของโยมแล้วนะ
หลังจากที่เราได้นั่งสมาธิเสร็จแล้วก็จะมาชมบรรยากาศหน้าผานะคะ เรียกว่าจุดผานางคอยนะคะ ก็จะมองเห็นในชั้นล่างด้วยบรรยากาศดีมากนะคะ ข้างบนนี้ก็จะเป็นชั้นที่สามที่สายคิดเองนะคะ ก็จะมองเห็น เทือกเขาพนมดงรัก ซึ่งอยู่ระหว่าง ประเทศไทยกับประเทศกัมพูชานะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศและวิวด้วยนะคะเพื่อนๆเป็นบรรยากาศที่ดีมากในยามเย็นนะคะ หลังจากที่เราทำสมาธิเสร็จแล้ว แล้วเราก็จะเดินทางกลับหลังจากที่เรา ชมบรรยากาศในพรุ่งนี้เช้าก็จะตื่นแต่เช้าเพื่อที่จะมาทำ สมาธิแล้วก็สวดมนต์อีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อนๆไปชมบรรยากาศค่ะ
หนีไปจนกว่ามันจะหมดฤทธิ์หมดเดช
อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ญาติโยมทั้งหลายผู้มาจาก นะใน นะอำเภอจอมพระนะนะเทศบาลกะหะนะแล้วก็ เทศอบต.ชุมแสงนะตามที่ได้กล่าวไว้ในเบื้องต้น นะเพื่อ เป็นแนวทางในการ นะนำไปประพฤติปฏิบัติ นะในการดำเนินชีวิตเพื่อความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป
นั้นโดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ สังโฆสุเขตาพยติเกตสัญญิโต พระสงฆ์เป็นนาบุญอันยิ่งใหญ่กว่านาบุญอันดีทั้งหลาย โยนิตสันโตสุขตานุโพธโก เป็นผู้เห็นพระนิพพานตรัสรู้ตามพระสุคตหมู่ใด
รอบพอดี อันนี้คือ
แต่ของพวกพี่มันยังไม่ นางเอกอยู่สุดท้าย นางเอกอยู่สุดท้าย รู้สึกยังไงบ้างคะ
สบายกายสบายใจ
สบายกายสบายใจ
อิ่มบุญแต่หิวข้าว
<laughs>